สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนิสา ชาแนล สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะทุกคน นิสิพาทุกคนมาเฮ็ดนมสดสตรอเบอรี่ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรทำไว้กินเอง แช่ตู้เย็นอยู่ได้ สองถึงสาม วันค่ะ ทำง่ายๆ สไตล์เกาหลี อีหลี อีหลีค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เจ้านายนี่เฮ็ดไม่กินดูอีหลีค่ะ แช่เย็นๆ มากินตอนพักเบรก นมเย็นๆ สตรอเบอรี่หอมๆ หวานๆ แถมได้เคี่ยวเนื้อสตรอเบอรี่กรุบกรุบอืมกินแล้วชื่นใจ และก็ฟินอีหลีเด้ค่ะ เอาบัดที่นี่ พอเราได้สตรอเบอรี่มาแล้ว ก็เอามาล้างออกสันตัว รออะไรคะ ล้างแล้วก็เอาไปหั่นเป็นชิ้น หรือผู้ใดสิบี้บี้เอาก็ได้ แต่นี่มักแบบชิ้นค่ะ บุ้ยสตรอเบอรี่แหมแดงจ้ายวายเป็นแต่แซ่บแต่ค่ะพี่น้อง เอาบัดที่นี่หลังจากที่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาน้ำตาลมาโรยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลน้อยใส่น้ำตาลหลายกันแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ส่วนนี้มื้อนี้ได้สตรอเบอรี่มาค่อนข้างสิหวานแน่ก็สิใส่น้ำตาลประมาณนี้ค่ะ พอเฮาเอาสตรอเบอรี่คลุกเข้ากับน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเฮาก็แรปใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนสองคืนหรือสามคืนก็สามารถกินได้ค่ะ แต่ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้สิเป็นแนวใดผู้ใดสิลองเฮ็ดเบิ่งผลเป็นจั่งใดแล้วคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะ <laughs> บัดที่นี้หลังจากที่เฮาเอาสตรอเบอรี่คลุกน้ำตาลไว้ตั้งแต่มื้อคืน มื้อนี้เลิกงานมาเฮาก็มาหานมสดรสจืดจักกล่องสองกล่องกันค่ะกะอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ แล้วแต่ไผสิมักนมรสใดเด้อค่ะ รสหวานรสจืดนมเปรี้ยวก็แซ่บไปอีกคนละแบบค่ะ นี่ลองเฮ็ดมาเบิ่งหมดแล้วแซ่บคือกันค่ะ แต่มื้อนี้นี่สิใส่เป็นนมสดรสจืดค่ะ พอได้นมสดมาแล้วเฮาก็เอามาผสมกับสตรอเบอรี่ที่เฮาคลุกน้ำตาลไว้แต่มื้อคืนค่ะ มักหน่อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลาย กินแล้วก็แซ่บแซ่บแซ่บหอมกลิ่นสตรอเบอรี่เย็นชื่นใจ แถมเฮายังได้เคี้ยวสตรอเบอรี่กรุบๆพร้อมค่ะ เลิกงานมาเฮ็ดไว้จักแก้ว ได้กินแล้วก็สดชื่นเลยค่ะ เป็นจังไดแน่ค่ะ เห็นหน้าตาพรีเซนเตอร์ นมสดสตรอเบอรี่แล้ว หน้าตาฟินเลยแม่นบ่ค่ะแซ่บบ่แซ่บก็อย่าฟ้าวเชื่อเด้อค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ เห็นบ่คะกินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้อีก สองถึงสาม วัน แฮ่งแซ่บแฮ่งนัวไปหนาค่ะ แต่ก็อย่าเอาไว้หลายมื้อหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเป็นแนวอื่นค่ะ และเพื่อเป็นการให้กำลังใจนิในการทำคลิปต่อไป ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย